อะไรลีนาอุยเดสานะเย่เย่เย่กูกาดีสาวิมีอ่ะเกเอามีเอามีมามามาครับทุกคนมากินข้าวกันครับวันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้เองนะครับแกงมะตาดใส่ปลาทูกังแซ่บๆเลยครับ น้ำพริกปลากระป๋องทำง่ายมากๆกินคู่กับผักแซ่บๆเลยครับปลาทูกังผัดหอมเมนูโปรดของใครหลายคนเลยครับต้องลองครับทุกคนอร่อยมากๆน้ำแกงใบเหลียงไว้ซดให้ชุ่มคอเลยจ้าเหมือนเดิมก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ นี่นะทุกคนแกงมะตาดอ่อนๆนะ ใส่กับปลาทูกังแซ่บไม่แพ้กันเลยนะทุกคน แบบว่าแซ่บมากๆอือหือ อืมอุ้ยอุ้ย อืม ซอยเลย อืมอืม น้ำพริกปลากระป๋องกินคู่กับนี่เลยแตงกวาจิ้มอย่างนี้นะทุกคนเยอะๆนะเผ็ดมากนะครับเนี่ยใครคิดว่าไม่เผ็ดนะเผ็ดนะ อือหือ อืม อือหือ เจ็บเขียวชอบมาก อืมอืม มะเขือหน่อย อือหือ อือหือ น้ำแกงผักใบเหลียงสดชุ่มคอนะทุกคนนะ โอ้ยอืม อืมยอดอ่อนๆเลยนะเนี่ยดูดิ อืม หากินยากนะครับทุกคนเนี่ยต้นอ่อนนี้นะ อือหือ น้ำพริกปลากระป๋องทำง่ายนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมลงคลิปให้นะถ้าใครอยาก รู้วิธีทำนะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะกินกับผักสดๆหรือว่าลวกๆก็ได้หมดเลยนะผมชอบกินกับนี่นะ ผักกวางตุ้งดอกเดี๋ยวนะฮะดูก่อน กวางตุ้งดอก คือมันหวานอะกวางตุ้งดอกมันไม่เหมือนพวกกวางตุ้งใบเนาะมันหวานๆเนี่ย เนี่ยอือหือ อือหือ อืม แล้วก็มาถึง signature ของเราวันนี้นะทุกคนนี่ปลาทูกังผัดหอมนะโอ้โห ทำกินบ่อยมากเลยทุกคน กินเล่นก็ได้นะผมชอบกินเล่นนะเวลาทำเสร็จอะ ดูดิ น่ากินมากเลยอะ อยากให้ทุกคนได้ลองกินนะบางคนแบบ ติดใจเมนูนี้เลยนะเนี่ย อือหือ อือหือ อืม อุ้ย อือหือ กินกับข้าวต้มก็อร่อยนะทุกคน อือหือ อืม ข้าวจะหมดแล้ว อืมอืม โอ้โหชุ่มคอมาก โอ้ย ผักใบเหลียงยอดอ่อนๆ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหลีกของดุ อืมอืม อุ้ยเนาะ อะไรลีนาผาอุ้ยน่ะ